จะไม่ได้ดี
อ่าอ่า
เออ
จะไม่ เอาเพลงใหม่ดีร้องไม่ได้ จะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ดียอมเป็นข้าวมันไก่
เอา
ข้าวหมูแดง
เออ
<laughs> ยอม
ข้าวหน้าเป็ด
ยอมยกธงค่ะตามต้นตามเอาเพลงอะไรดีๆวะ
เออ
ยอมเปิดเพลงที่วิทยุ
หึเปิดไม่ได้
ของค่อยหนูมันให้คนลองไหม <laughs> เปิดวิทยุด้วย
มันมันเปิดวิทยุมันก็เข้ากันดิ
ยอมเป็นข้าวมันไก่
อ่าอ่า
จะร้องอยู่แต่อยู่จับกล้องให้ดีเดี๋ยวก็ร้อง เอาตบกินเทนให้อร่อยเอาเพลงอะไรอีก เอากันที่ไปออกมา <coughs> มาตราที่หา ออกมานี่ต้องยี่สิบ
เอาเพลงมาตัวเองดีกว่าเอาลูกทุ่งหมอลำไป
ตัดแล้วเอาตัวนั้นออกนะ
ลูกทุ่งหมอลำไป
ลูกทุ่งเหรอ
อ่า
ข่อยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าเข้ามาแล้ว
มาอย่างนี้บ้างดินี่มาอย่างนี้
เอาเพลงเติมน้ำมันดีกว่าเหมือนที่แมวร้อง
อ่าอ่าอ่าเติมน้ำมัน
เพลงอะไรร้องด้วยกันได้อ่ะพี่ไม่ลองกุหลาบแดงมากุหลาบแดงกำลังอ่ะ เจ้าร้องได้ไม่จะกินข้าวมายัง มันมาเจอกูว่ามันโต๊ะหลวงพ่อเบอร์อีย่าออกได้
เขาให้สมจิตร้องคนเดียวจะให้เราร้องตามได้ไง
ก็ต้องปรบมือยังวะ
อ่า
เออถ้าร้องได้เจ้าก็ต้องร้องค่อยร้องไปที่ไหนแบบนี้
อ่าตบมือตบมือ เอ้ยตบมือเนี่ยตบมือแล้ว ตบมือตบมือ
เจ้าไม่ให้ยาย่าเอาเงินมาให้ปะ
โอ้ยไม่เกี่ยวกัน
เกี่ยวอยู่ที่แบงค์พันมันปะยาย่าเมื่อวานนี่แต่ไอ้อุ่นนี่มันบอกว่าตัวอยู่ข้างล่างมันสี่สิบหก
โอ้ยงั้น อุ้ย
เอาเพลงนี้ก่อน
เราไม่รู้เรื่องกับเขาหรอก
ยอมเป็นเขาถ้าจะกลับบ้านนะ
อ่าอ่า อ้าว
คุณดูล้อรถคุณนัดนะจ๊ะ
อ่าโอเค
เออ
ยี่สิบบาทนี่จะได้อยู่กับอามนั่นเลยนะ
อ่า
เออ
มีไหมยี่สิบบาทเหรียญบาท แป้งอะเภสัชเดี๋ยวดูแป้งก่อน จะกลับบ้านใช้แป้งนะ
เอาอีกแล้ว
แล้วเบบี้ไมค์ก็ซื้อให้เลยไปไหนเนี่ย
ไม่ให้พี่
อ้าว
พิมพ์ไม่ให้เอาไปเถอะ
เอาทาแป้งนวลๆก่อนนะ
มันเป็นสิวได้ยังไงอะ
แม่เลย
แป้งแป้งเด็ก
เนี่ยแก้กันสิวเนี่ยกันสิว
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้กันสิวนะเนี่ย
ใบยี่สิบแบบใบยี่สิบอะ
ไม่มีอะสิ มีแต่กระจกนี่
ไม่ยอมขี่รถนะ
แม่เห็นไหมเนี่ยดูสิเนี่ย
ใบยี่สิบ
มีแต่กุญแจบ้านเนี่ย
พกคนเดียวแม่เงินเปิดทีไม่ให้เล่น
เขาพกอยู่คนเดียวตังค์อ่ะแม่อาไม่ได้พกเลย
อันนี้เงินพี่สำรวยไหม
ใช่
แล้วเงินพี่มาลียี่สิบบาทอยู่ไหนอะ
ให้ไปแล้วเจ็ดบาทแล้วยังไม่มีอะไรเลยมีแต่โทรศัพท์นี่ไหมเนี่ยผ้าปิดปากมีแต่กระตังนี่
โอ้ยสมจิตคนนั้นเขาไม่เคยพกตังค์
ยอมเป็นข้าวมันไก่
อืม
อ้าว ไม่ไม่ทำอย่างนี้อ่ะ
ไม่ได้แล้วฟังเคลียร์ก่อน
อ่า
ข้าวรักร้องตั้งสี่ร้อยเลยนะวันนี้
อ่า
เออ
ถ้าสมมติร้องไปนี่แล้วร้องไปร้องมาไม่พังว่าไง
เออ
ตลกย่องไม่เอาปลาไว้ชีวิตสามกระบอกเบอร์นี่ คิดดูดีๆไอ้เหี้ยหน้าด้านออกไปดู ถ้าวันนี้ไม่ได้ครบร้องเอาเพลงอะไรไม่ขอให้แต่กูร้องไม่ตบมือช่วยกูจะเชียร์ได้ไง
เนี่ย สมจิตเดี๋ยวบางวันหน้าเดี๋ยวข้าวหลามมาฝากชอบกินข้าวหลามเปล่า
เขาล้ำเขาล้ำเขาล้ำร้องแล้วเขาล้ำยิ้วเขาล้ำเขาล้ำอันนี้ผัดยิ้วเปล่า
เออ <laughs> เอาเป็นเพลงหมดเลย
น้ำเปล่าแล้วพี่ ยังไม่กลับใช่ไหมไม่อยากกลับใช่ไหม
อ้าวจะให้กลับป่ะล่ะ
ไม่ได้แล้วจะกลับต้องส่วนตัวนะจ๊ะ
โอ้โหจะกลับไม่ให้กลับอีก เออ
ต้องร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเจ้าถึงจะกลับได้ เอาไว้รวมกันมามีเท่าไหร่เมื่อกี้
เนม
โอ้โหนี่
เมื่อกี้มาแล้วเจ็ดเหรียญบาทมาที่มันสิครบป่ะล่ะ
เนมหัวเราะเนมหัวเราะ เนมหัวเราะสมจิต
โอ้โหนี่มาเฟียนี่มารีดไถเนี่ย
เอามันจกมาแล้วมันมายอมให้ก็ ที่กลับถึงเราบอกถึงบ้านนะแล้วมาเอากลับบ้านก่อนแล้วกันเอาให้บอกอามเมื่อกี้มีสองบาทแล้วก็อืม
เงินเหรียญไหน ไปไม่ได้นะ
มึงอย่ามาคัดค้านคนอื่นไว้
โอ้เดี๋ยวเขาล็อกเอาไปไม่ได้
คนไหนลูกกันแน่อามโน่นหรืออามนี่
อามอามนู่นอันนี้ไม่ได้เนมเนม
อ๋อ เรายังไม่อยากกลับบ้านไง
เดี๋ยวจะกลับแล้วเนี่ย
สวนหลวงอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้
นี่เนม
เอาให้เลขหมดเลยไงเมื่อกี้เจ็ดบาท
เออให้แล้ว
ให้ไปแล้วเจ็ดบาทนะ
ยอมเป็นข้าวมันไก่
อือหือ
กินอะไรอ่ะเป็นเบา
เออ
โอ้ทุที่
ที่ลองอ่ะ
ตายเลย
คุ้มไหมเนี่ยเจ็ดบาทจะคุ้มไหมเนี่ย
ลองนี่
เละเลยเขา เลือดออกไหม เลือดออกสิ
สี่สิบห้า
เออไหลเลย
ขี่ไปก็ออกไปได้แล้วถึงบ้านแล้วเงินเหรียญในนั้นแล้วก็สองบาทกับบาท
เออ เออ
อืม แล้วก็ออกถึงบ้านก็ตลาดข้างในไหมกับบางไฟไหมเออ
อืม
ร้อยสี่สิบห้าไหมอันนั้นก็ที่ไม่เกี่ยวอะไรตัวไม่ติดอ่ะ
เออ
ยอมเป็นข้าวมันไก่
เออได้เพลงเดียวเนี่ย
มึงเอาขึ้นไปเจ็ดบาทมาแล้ว
มึงก็ขึ้นไปเลย
เออ
เอามาเลยเลย
เจ็ดบาทเมื่อกี้
ได้ ไม่ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้ม
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่นั่นแหละ
ไปทำบาท
โอ้โห อ้าวเจ็ดบาทที่ไหนนี่นี่มันสามบาทเอง
ว่าเจ้าก็ไม่ใช่เป็นห้าบาทนะตอนนี้นะ
เออไม่คุ้มเลย มาเลยไม่คุ้มไม่คุ้ม
เงินเก้าก่อนเมื่อกี้เจ็ดบาทนะ
อืม เจ็ดบาทสิเหรียญห้าสองเหรียญด้วย
ไอ้เหี้ยไม่ได้เข้าบาทกินแล้วเล็กหน่อยละ ออกมาหมดเลย ไม่ได้สองบาทมาดิ
เออ
ในกระเป๋าเนี่ยต้องเอามาให้ครบ
เจ้าเอาของค่อยไปเจ็ดบาทแล้วร้องเพลงก็ไม่คุ้มด้วย
จะสิกลับไหมบ้าน
เอาจะกลับสิ
จะจะถึงบ้านไหมล่ะถ้าไม่เอาเหรียญตรงนี้แล้วก็สองบาทก็มารีบแม่ตาล
เติมน้ำมันนะไม่มีตังค์เติมน้ำมันเติมเติมน้ำมันตั้งเจ็ดบาทนะ
อาม โอ้เอาไปพอแล้วไม่ต้องคืน
เออ อ้าวมาคืนเอางั้นก็เอาทำให้คุ้ม
ยอมยอมเป็นข้าวมัน
เอาละข้าวมันไก่ไม่เอาเอาเอาข้าวอื่น
ที่เปิดเพลงร้องข้าวมันไก่เบาๆ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันเข้าโทรศัพท์
หมูโซ่เหรอเสียงไม่มี
เสียงมันเข้าอยู่ในนี้ไงเสียงคนอื่นเขาดูเขาเห็นไงเขาได้ยิน
เสียงเข้าไมค์ไงดิ
เออเสียงเขาได้ยินอ่ะ
เออเสียเข้าใหม่
เอาเพลงอะไร
เอา เอาหมอลำก็ได้อ่ะบ้านตัวเองไป
ไม่ต้องคุย
อ่าโบลักสีดำก็ได้ไป
เรายังไม่ได้เลยเติมน้ำมันของอีแมวอ่ะอืม นิ่งนิ่งดิ
เอออ่าอ่านิ่งๆอ่ะเอาอะไรดี
สามบาทเดี๋ยวเออไอ้เหี้ยนี่บ้าหรือเปล่าวะกูไม่จ้างมึงก็ได้ตาม
เตางอยเตางอยเอาเตางอย
ไม่ได้กูต้องลองเพลงทำไม
ทำท่าด้วย
อืม อำพ่นลำพูนนะ
เออลำพลลำพูนไมโคร
มึงร้องมึงร้องให้มันร้อง
ร้องยังไงวะไมโคร
กลับโลดร้องจะไม่ได้สวนกับสมาธิได้บอกไม่ร้อง ต้องไปกลัวมาแล้วทำอะไร
โอ้นี่หายหายเลยที่เจ็ดบาทนี่
พี่ทำอะไร
เอากินข้าวเลยกินข้าวเลย กินข้าวเลยเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว
นี่แม่อามซื้อผัดซีอิ๊วมาให้นะ กิน
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว
แล้วเอาอะไรมาให้อามนมไหม
เออ
ก็ซื้อน้ำมาน้ำกับนม
เออน้ำกับนม
อืม
มันมันได้กินไหมเนี่ยกินได้ไหมเนี่ย
กิน
โทรหาน้องให้หน่อยดิ อันนี้ไม่ได้มองเงินหินนะเนี่ยมันยังไม่โทรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับแล้วกี่โมงแล้วนี่
บ่ายโมง
ไม่ใช่กลับไหนกลับไม่ถึง รถมันรู้
กลับบ้าน
อืม ผมไม่มีตังค์เติมมันเลยอะขาดเจ็ดบาท
ก็สมน้ำหน้าเอาเยอะๆ
โอ้โห สมจิตเอาของเราไปยังเจ็ดบาทนะ
แค่โทรออกมันก็กลับถึงบ้านไอ้เยี่ยมไม่ต้องขับมาเองก็ได้ตอนนี้มันไม่มีสตางค์
เอานี่ถ้าไม่มาแล้วจะเอา ตังค์สองร้อยมาให้ได้ไงเนี่ยถ้าไม่มาเนี่ย
ก็มีเบอร์โทรกับญาตินี่ล่ะเอาใครได้
เออ นี่อุตส่าห์วิ่งเอาตังค์สองร้อยที่เขาฝากมาให้เอามาให้สมจิตนะเนี่ย
ใครฝากมาบอกชื่อก่อน
สำรวยไง
คนไหนวะเสื้อขาวอะ
ฮะ
ที่มันนั้นเมาที่ยี่สิบห้าไง
สำรวยคนสวยๆสวยๆผมยาว
สำนวนนี่เขาเกี่ยวกับอะไร
ๆฮะ
ทำงานเกี่ยวอะไรสงเคราะห์
<laughs> สำรวยนี่เขาเขาเป็นอะไร
สำรวยอายุยี่สิบสี่ปีไง
เออยี่สิบสี่
อันนี้เขาผ่านมาทางไหน
เออ ฮะ
ที่เราคุย เค เอฟ ซี อะ
เคเค
อืม
เอฟ ซี
เค เอฟ ซี นี่คือไก่ เค เอฟ ซี เหรอ
ไก่ เค เอฟ ซี แต่นี่ไม่ใช่ไก่ เค เอฟ ซี
แล้วไม่ได้กินไก่ เค เอฟ ซี
ไก่ เค เอฟ ซี เขาจะตังค์มาให้ได้ไงไก่ เค เอฟ ซี
ไม่สำนวนนี้ไข่ไม่รู้เรา
ไม่ได้ไปกินแล้วเสียตังค์ เค เอฟ ซี
แล้วมีตัวตนเดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟซี
นี่อยากรู้ว่าอยากคุยกับพี่สำนวนได้ไหมเขาเอาตังค์มาให้คุณเล็กทำไม
ฮะ โอ้ก็เขาเป็น เอฟ ซี ไงเป็นแฟนคลับของสมจิต
เราละเคยเลย
เอ้เขินเลย
จริงแล้วชิคเก้นอ่ะอยากรู้ว่าคนที่เดินมาสวยๆสูงๆไหม
เออเออนี่คนนั้นแหละคนนั้นแหละ
ใช่ใช่
แล้วแล้วตอนนี้เขาจะมาเรื่อยๆเราก็ไม่ขี่รถนะ
หนู นี่เขา
คนไหนมา
เขาเขาเขาเป็นเอฟ
สวยๆสวยๆแบบแบบนะ
ซี สมจิต คุณสำรวยเขาเป็น เอฟ ซี สมจิตโดยเฉพาะเลย
แล้วตอนนี้มีมีมีเสียงไหม
เขาฝากตังค์ให้สมจิตตั้งสองสามครั้งอ่ะจำไม่ได้เลย
ได้บางครั้งก็ทีละห้าร้อย
จำ เออ
แล้วมวยนั้นไม่มาเลย
เออ บางครั้งก็
มวยเอากับมวยตามผู้ใจอะ
ตอนนั้นมาฝากมาให้เป็นพันนะได้รับเปล่า
แล้ววันนี้เขาให้มาสองร้อย
<laughs>
แล้วก็นัดอีกวันไหนอะ
ฮะ
ยี่สิบเจ็ดวัน
ก็ไม่รู้เขาพิจารณาก่อนก็ทำไม่เป็นเต็มที่เลยอะ
ก็รู้แล้วก็จะมัวแต่พูดก็ไม่ได้ทำสักทีแล้วมันเอกขึ้นแล้วก็แล้วทีนี้วันไหนมาอีกนะแล้วนัดมาดิเดี๋ยวจะได้ออกมารอ
<laughs>
จะได้ไม่ต้องโทรออกแล้วอ่ะ
เอ๋ต้องออกมารอด้วย
สำรวยนี่สำรวยลืมคำหรือว่า
สำรวยลืมคำ
เคยเห็นหน้ายังอ่ะผู้กองเล็กอ่ะ
นะ
ก็อยู่เจ้าเคยเห็นหน้าสำรวยแล้วไง
เคยเห็น
มันมีหรือเปล่าตัวตนอ่ะอาม
เอาเอาไม่มีเขาจะฝากตังค์มาให้ได้ไงอะ
แล้ววันนี้มันมาว่าไง
ฮะ
มันบอกว่าไง ใครอ่ะ อืม
ก็
สองร้อยแล้วกินอะไรกลับบ้านเนี่ยไม่มีน้ำมัน มีรูปสำรวยไหม